สวัสดีค่ะ สวัสดีวันวันเสาร์นะคะ วันนี้วันที่สิบเอ็ดนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตนะคะ ชิ้นผ่าชายชนของเรา ที่เราเคยซื้อมานะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลานะคะ เราซื้อมาชิ้นละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท รวมค่าส่งอะไรเรียบร้อยประมาณ สองร้อยสาม บาทอะนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลามาวันนี้วันที่ สิบเอ็ด ธันวานะคะ ประมาณกี่วันนะ นับมาแล้วเมื่อกี้ลืมนะคะ อ่า ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ กับอีกกี่วันนะ สิบแปด ประมาณหนึ่งเดือนกับอีกสิบแปดวัน ประมาณสี่สิบแปดวันนะคะ ยังไม่ถึงห้าสิบวันทีนะคะ เปิดดูหลายรอบแล้วล่ะค่ะ <laughs> ชายชนนะคะ แต่ว่าบางทีเราไปเห็นในกลุ่มนะคะ เขาก็โพสต์ว่าเออซื้อชิ้นผ่าชายชนมานะคะ แล้วมันก็เป็นนกกระทาอะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นอันอื่นบ้างนะคะ แต่ของเรานี่ยังไม่งอกเลยนะคะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวจะมาเปิดดูนะคะ เปิดดูแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มันเป็นตานะคะ ตอนแรกๆเราเห็นแล้วก็อุ่นใจว่าเออ มันน่าจะงอกนะคะ แต่ผ่านมาหลายวันมันก็ไม่งอกนะคะ <laughs> มันเหมือนเป็นตุ่มๆนะคะ แต่พองอกออกมาแล้วก็จะไม่ไม่รู้ว่าต้นอ่าบอนสีอะไรเหมือนกันนะคะ เปิดดูบ่อยเหมือนกันค่ะ เราใช้ทรายผสมขุยมาผสมดินปลูกนะคะ ค่ะ สี่สิบแปดวันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขางอกออกมาแล้วเป็นชายชนมันก็คุ้มนะคะ <laughs> คุ้มกับการรอคอยนะคะ ค่ะ มาอัปเดตให้ดูนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ ชิ้นผ่าชายชนนะคะ ซื้อจาก Lazada นะคะ